มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำแล้วก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน
Mm.
อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่าอืมมาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆวิเศษอะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุด โอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยอะ โอ้ย ช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย อืมฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่น่าก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมากอืม แล้วก็อร่อยมากด้วย
Mm.
ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหัวใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ อืมมันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจูลี่อยากเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากินเปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
โอ้ไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งฉันจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไงเธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า
Oh my god.
โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกันไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉันฉันจะไม่กินพิซซ่านี่อีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหมมากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอรีบเปิดเร็วเข้าเริ่มจากทีน่า โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอนใช่ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้วจะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมากจูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆเราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมากมันร้อนเกินไปแล้วฮะทีน่าช่วยด้วย โอ้ย เอาล่ะตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อืมอร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันเฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่านี่ทีน่าจะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่าทีน่า ฉันมีไอเดียนะมากินวัฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีความสุขสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่าครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าใครจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะเปิดเลย โอ้มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลยแล้วมันก็แข็งด้วยเออแต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า โอ้ไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดอมยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วยฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉันฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไรฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉันแต่ช่างเธอ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอลองบ้างได้ไหม อยากลองเหรอไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะทีน่าเราต้องเล่นอย่างยุติธรรมนะจูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไรร้อนหรือเย็น โอ้มันร้อนมากๆลองเลย อร่อยใช่ไหมตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีกสองสามซี่ก็ได้ หรือว่าจะทำให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh, yeah?
ฉันต้องลองมัน โอ้ยไม่ อืมโอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ อืมมันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มัชเมลโล่ เออทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh. Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง และนี่คืออาหารจานแรกมาดูกันว่าได้อะไรบ้างจูลี่ได้มัชเมลโล่สีชมพู ส่วนออสการ์ได้ช็อกโกแลตบอลมัลติเซลส์ มันใหญ่มากส่วนฟีบี้ได้เยลลี่ซูชิเจ๋งจังได้เวลาลองแล้ว
Okay.
ฉันเป็นคนแรกนะ มาลองกันเลยแต่ตะเกียบต้องใช้ยังไงล่ะ แบบนี้เหรอ หรือว่าจะแบบนี้ล่ะ ไม่ งั้นถ้าแบบนี้เป็นยังไง ได้ไหม เฮ้ยน่าเบื่อ งั้นฉันจะใช้วิธีของตัวเองแล้วกัน เอาให้ตายมันหล่นเลย เอาล่ะมาลองแบบไม่ใช้ตะเกียบดีกว่า ด้วยมือสะดวกกว่าเยอะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วยวิเศษจังดูลูกตาพวกนี้สิ สิบเต็มสิบไปเลยต้องเลียนิ้ว อยากกินบ้างอะ ตลกด้วยนะดูสิ
Cool.
อยากกินให้เกลี้ยงเลย เพื่อนๆฉันจะกินแล้วนะ ชิ้นสุดท้าย ฉันกินหมดแล้วล่ะแล้วใครอยากกินต่อ ฉันฉันเอง ฉันได้มอลติเซอร์ลูกใหญ่อยากลองเร็วๆแล้วอะไรอยู่ข้างในนะต้องทุบมันเยอะ ต้องอย่างนี้สิมีมอลติเซอร์เล็กๆอยู่ข้างในมากมายเลย เจ๋งอะ นี่สาวๆออกไปนะมันเป็นของฉันคนเดียวฉันจะลองเดี๋ยวนี้โอ้ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉันจะกินอย่างเดียว นี่มันสุดยอดมากอร่อยจัง เอาช็อกโกแลตทั้งหมดเข้าปากแบบนี้อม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  มาเลย อ๋อ หนึ่งสองสามสี่เลี้ยงเข้ามาเลย น่ากินจัง รับแล้วนะอีกลูก แล้วก็อีกลูกเยอะมากชิ้นสุดท้าย อร่อยมากหมดแล้วล่ะตอนนี้ตาเธอจูลี่ เยี่ยมเลยฉันมีมาร์ชเมลโล่สีชมพูหวานๆนี่มันสุดยอดมากมาลองกันอร่อยจังเลย แต่ว่าฉันอยากเอาเข้าปากให้หมดเลยนะทีเดียว เธอคิดว่าฉันสามารถเข้าปากหมดหรือเปล่านะมาดูกัน ตอนนี้แหละใกล้แล้ว ใช่ฉันทำได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฉันเคี้ยวไม่ได้อะช่วยฉันด้วยเพื่อนๆ ก็ได้ก็ได้ฉันช่วยเองขยับกรามแรงๆนะแบบนี้ไงตอนนี้เคี้ยวได้หรือยัง ได้แล้วล่ะขอบคุณออสการ์ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะ แม่จ๊ะเกิดอะไรขึ้นปากและหูของฉันกลายเป็นสีชมพูด้วยแล้วพวกเธอล่ะ คนอื่นยังสบายดีนะแต่เดี๋ยวก่อนสิมันคือผลข้างเคียงของสีจากอาหารปากและหูของออสการ์เปลี่ยนเป็นสีดำส่วนฟีบี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไม่อยากจะเชื่อมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอกำลังรอของอร่อยอยู่มันมาแล้ว ว้าวจูลี่ได้ป๊อกกี้สีชมพูส่วนออสการ์ได้บะหมี่พริงเกิลสีดำฟีบี้ได้แพนเค้กสีฟ้าเจ๋งจังแล้วมันใหญ่มากด้วยออสการ์อยากเป็นคนแรกงั้นก็ไปกันเลย ฉันไม่ต้องการนี่แล้วทิ้งไป เอาตะเกียบมาแล้วก็มาลองบะหมี่กันโอ้ว้าวดูสิมีสีดำแล้วก็อร่อยมาก สุดยอดไปเลย เดี๋ยวก่อนนะพวกเธอกินบะหมี่ของฉันไม่ได้นะ ฉันคิดว่าถ้ากินตะเกียบมันต้องใช้เวลานานงั้นใช้มือดีกว่าโอ้ว้าวสาวๆยิ่งใช้มือกินก็ยิ่งอร่อยตอนนี้ฉันกำลังกินบะหมี่ที่กินได้ทั้งปี นี่มันอร่อยมาก นี่ระวังหน่อยสิ โอ้โทษทีนะฉันลืมไปเลยว่าพวกเธอนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วล่ะ บะหมี่ของออสการ์น่ากินจริงๆด้วยเราก็อยากลองบ้างแต่ออสการ์ตะกละแล้วก็กินคนเดียวจนหมดแล้ว งั้นคนต่อไปก็คือฟีบี้ไปกันเลยโอ้เย่ฉันกำลังหิวพอดีมาลองบลูเบอร์รี่กันก่อนเลย อร่อยจัง ตอนนี้ก็ได้เวลาของแพนเค้กโอ้ว้าวดูนี่สิแพนเค้กสีฟ้าเป็นรสบลูเบอร์รี่เจ๋งอะ สุดยอดไปเลย ฉันจะกินให้หมดคนเดียว และก็ไม่แบ่งใครแน่นอนไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นนะ และฉันมีไอเดียแล้วพวกเธอชอบ monster ตัวนี้ไหมล่ะ ฮะกลัวหรือเปล่า พวกขี้กลัวเอ้ยมันก็แค่หน้ากากแพนเค้กนะแล้วก็ยังอร่อยด้วยสุดยอดไปเลย มันอร่อยมากจนฉันหยุดไม่ไหวแล้วฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ กินหมดแล้วล่ะ จูลี่ตอนนี้เธอกินต่อได้ จริงปะฉันเหรอโอ้เย่ฉันตื่นเต้นมากเลยที่ได้ลองป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่แบบนี้ มาดูกัน ดูนี่สิมันดูน่ากินสุดๆกลิ่นหอมมากด้วยตอนนี้ก็มาลองกันเลยอืมอร่อยจัง น่ากินจังเลยอะ วิเศษมากฉันอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้ อะไรฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอกนะไม่ต้องขอเลยไม่มีทาง ฉันจะกินมันเองคนเดียวให้หมดจนคำสุดท้าย ดูนี่สิมันแท่งใหญ่แค่ไหน แล้วมากินพร้อมกับน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ โอ้ว้าวดูสิน้ำเชื่อมเข้ากันได้ดีกับป๊อกกี้จริงๆฉันอยากกินแบบนี้มากกว่าอีกนะ ไม่แบ่งกันเลย และดูนี่เล็บยาวๆของฉันเป็นไงล่ะฉันจัดการทุกคนฮะไม่ต้องกลัวนะฉันอยากกินมันมากกว่า ทุกคนน้ำลายไหลเพราะดูฉันกินใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วฉันอยากกินมากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ เธอเสียสติไปแล้วหรือเปล่าอะ เอาล่ะมากินต่อกัน หมดแล้วเหรอ เฮ้ยอย่างน้อยก็ลองทุกอย่างแล้ว โอ้ทุกคนมีบางอย่างผิดปกติกับฉันอีกแล้วโอ้ไม่นะคอของฉัน แล้วถ้าคอของจูลี่กลายเป็นสีชมพูแสดงว่าออสการ์กับฟีบี้ก็ต้องเปลี่ยนสีด้วยพระเจ้านั่นไงเขาเปลี่ยนสีแล้วอยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูกันเลย รอบนี้ใครได้อะไรบ้าง โอ้ว้าวฟีบี้ได้มันฝรั่งทอดสีฟ้า เจ๋งจัง ส่วนออสการ์ได้คัพเค้กสีดำมันใหญ่มากสุดยอดและจูลี่ได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าและมันก็ใหญ่มากเหมือนกันฉันเคยเห็นแบบนี้แค่ในฝันเท่านั้นนะเจ๋งจังใครจะเริ่มก่อนงั้นก็มาเริ่มที่ฟีบี้เธอเราไม่ไหวแล้วไปกันเลยใช่แล้วฉันอยากกินให้เร็วที่สุดโอ้โหอร่อยจัง โอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะมันเหม็นเป็นบ้าเลย Oops ขอโทษ เอาล่ะมากินต่อ กินให้หมดเลยที่นี้ น่ากลัวจัง โอ้ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะทำไมไม่มีใครเตือนฉันว่ามันคือหมากฝรั่งทอดรสเผ็ดสุดๆโอ้พระเจ้าฉันเจ็บคอไปหมดแล้วทำไงดี อ้า โอ้โอ้ดูเหมือนว่าทุกคนต้องช่วยฟีบี้ให้ได้นะ ใครมีไอเดียบ้างออสการ์นึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วมีถังน้ำต้องช่วยได้แน่ๆโอ้ใช่ฟีบี้เลิกพ่นไฟแล้วล่ะถึงขนมจะอร่อยแต่เธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ งั้นต่อไปก็เป็นตาออสการ์ไปเริ่มกันเลย โอ้ว้าวคัพเค้กดูน่ากินและเท่มากมันเข้ากับฉันแน่นอนและครีมก็อร่อยสุดๆฟีบี้นี่นี่มาช่วยออสการ์กินคัพเค้กกันเถอะ มันต้องตลกมากแน่ๆได้เลยหนึ่งสองสามกด ฮะมันได้ผลตลกจริงๆด้วย มันไม่เจ๋งสักนิดเลยอะ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กินครีมนะ สุดยอด ถึงอยู่บนหน้าก็อร่อยอยู่ดี ต่อไปมากินครีมที่คัพเค้กให้หมดกัน กินจากตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใช่แล้วอร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ก็เช็ดหน้าสักหน่อยทันแท้สะอาดแล้วเก่งมาก ต่อไปตาเธอจูลี่ในที่สุดก็ตาฉันอยากลองหมากฝรั่งให้เร็วที่สุดแล้ว ดูนี่สิมันใหญ่มากเลยเอาห่อออกก่อน เราไม่ต้องการสิ่งนี้แกะออกไปเลย อีกแป๊บเดียวก็จะลองกันแล้วอีกแป๊บเดียวเท่านั้น นี่มือมาจากไหนนะนี่เป็นของฉันคนเดียวนะไหนลองยกดูสิโอ้หนักจังอะ แต่จะกัดยังไงดีอะปากของฉันเล็กเกินไปสำหรับหมากฝรั่งใหญ่ๆแบบนี้อะ พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ศิลปะการต่อสู้ที่ฉันเรียนมาช่วยสับหมากฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ คอยดูนะ เฮีย เป็นไงล่ะ เอาไปเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะคิดว่าไง ไม่ต้องปรบมือหรอก ตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้ว้าว อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้และก็มากกว่านี้ เธอกินเก่งจัง อีกแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดจะอยู่ในปากฉันแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดมาเป่าลูกโป่งกันเลย คอยดูนะ โอ้ว้าว ลูกโป่งใหญ่มากเลยแต่ระวังด้วยนะ ถ้ามันระเบิดไม่มีใครรอดแน่ ระวัง แล้วมันก็ระเบิดจริงๆฮะ พวกเธอเต็มไปด้วยหมากฝรั่งแล้ว รีบไปทำความสะอาดกันดีกว่า อ๋อให้ตาย น่าขยะแขยงจังเลยอะ เป็นอะไรไปเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ว้าว ทั้งหน้าเปลี่ยนสีต้องอย่างนี้สิ แต่มันเข้ากับพวกเธอดีนะ แต่ทำไมต้องเสียใจด้วย ทุกอย่างต้องแก้ไขได้แน่นอน ไม่เป็นไรนะ ฉันมีไอเดียแล้ว กลับบ้านกัน ฉันรู้ว่าใครสามารถช่วยพวกเธอได้ คุณย่า หลานๆต้องการความช่วยเหลือค่ะ โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลานๆที่น่ารักของย่าเนี่ย เดี๋ยวย่าจะช่วยพวกเธอเอง ย่ามีวิธีรักษาโรคนี้ พวกเธอต้องกินผักผลไม้ให้หมดในจานนี้นะ มันจะช่วยพวกเธอได้
Oh no!
ผักเราไม่อยากกินเลย มีความสุขจังเลยได้เห็นหลานๆของย่ากินผักแบบนี้ แล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้หลานที่น่ารักของย่ากลับมาแล้ว ไม่ต้องขอบคุณหรอกย่าเป็นย่าของพวกเธอนะ